สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ออกมาสวนแต่เช้านะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บผักไปกินน้ำพริกค่ะ มาเก็บผักที่สวนของเรานะคะ สวนน้อยธนิดาธานัท ฝรั่งออกช่อนะคะ หงเปาซือ รอบที่แล้ว 50 ลูกไม่ได้กินนะคะ ก็เลยเอากับดักนะคะ แมลงวันทองมาไว้ รอบนี้จะได้กินไหมนะคะ รอดูชม รอชม รอดู จะได้กินหรือเปล่า ฝนตกนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวมาเก็บผักกันค่ะ นี่ค่ะ เก็บผักไปกินกับแจ่วค่ะ กับน้ำพริกนะคะ ได้ผักไปกินกับน้ำพริกแล้วนะคะ เราไม่ได้เก็บเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้เก็บเยอะ เอาแค่พอหนึ่งมื้อก็พอนะคะ พริกเราก็เม็ดดีดี แมลงภู่มาผสม เดี๋ยวเราไปปิดไฟด้านล่างก่อนค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ใกล้ละ ใกล้จะได้ละ กล้วยน้ำว้า ว้า พี่น้อง หน่อไม้แหม หน่อไม้ ฝั่งนี้ ต้องตัด ปีนี้ว่าจะเอาไว้ค่ะ ลำที่เกิดใหม่ เราจะเอาไว้นะคะ จะต้องตัด เพราะว่าลำที่เกิดใหม่เขาจะลำใหญ่ค่ะทุกคน พี่แม่พี่น้อง มันจะลำใหญ่แล้วก็ตรงค่ะ ตรงนะคะ ข้างนี้มาเบิ่งข้างนี้พี่น้อง กอไผ่ยักษ์ข่อยแม่ ลำใหญ่นะคะ งาม ลำตรงดิ้ว แล้วก็ลำต้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ น้ำเต็มสระแล้ว เอาบรรยากาศวิวสวยๆ มาฝากค่ะทุกท่าน ท้องไร่ท้องนานะคะ ปลาซิวบ่อนยุบยับยุบยับ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งทางด้านซ้ายมือของแม่ใหญ่ใหม่ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ สำหรับด้านหลังเป็นป่าอ้อยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศฟินๆ โอ้ย กระท่อมฝั่งโน้นมีเจ้าที่เจ้าทางละ <laughs> มีแมวน้อยนอนอยู่ มีเจ้าแมวสีส้มค่ะนอนอยู่ค่ะ แมวผู้ใดน้อมานอนอยู่นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ กอไผ่ ตอนแรกแม่ใหญ่ใหม่ว่าจะทำแคร่ตรงนี้แหละค่ะ ยื่นมาตรงต้นไผ่นะ ตอนน้ำแห้ง อุตส่าห์ไปแบบจะขุดหลุมแล้วนะคะ น้ำมาก่อนเต็มเลยค่ะเนี่ย น้ำเต็มเลย ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ โอ้ย สดชื่นแจ่มใสพี่น้อง มาแล้วกะเก็บผักมาเอาไว้กับต้นไม้นี่กัน เดี๋ยวเก็บชะอมก่อนจ้า โอ้ เหนียวบัดนี้ มันก็จะได้แต่ยอดอ่อนๆ ไป ไม่ได้เอากรรไกรมาค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ชะอมของเรา อดใจบ่ได้พี่น้อง มาพ้ออันผักบุ้งค่ะ อดใจไม่ได้ก็เลยต้องเก็บผักบุ้งอีกนะคะ มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ หายอดสวยๆ อันนี้มันเกิดกลางกอ เฮาต้องจัดการเอาไปแกงจักหน่อยกันนะพี่น้อง มันเกิดกลางกอ บ่ให้มันเกิด ให้มันกระจายอยู่ข้างนอกค่ะ เอาไปแกงหน่อเดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้วยเดียวเอาเจาะกินสวย ได้ผักไปกินแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ชะอมนะคะ ผักกาด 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 ไปเอากลับบ้านบัดนี้ ได้ผักแล้วก็กลับบ้าน โชคดีมีความสุขทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย